เสียงของเทวดา หรือเสียงที่สัตว์คุยกัน มีพระราชาองค์หนึ่งนะ กำลังเสวยพระขนมอยู่ ไม่ทราบเรียกว่าอะไร กับพระมเหสีเนี่ย แล้วเศษพระขนมตกลงไป ไม่ทราบเรียกอะไรเนาะ จากโต๊ะเสวยเนี่ย แต่นั่นเป็น ท่านก็ไปเรียนวิชาวิทยาธรมานะ แล้วก็ไล่เวท ได้ยินเสียงมดคุยกัน ว่า เร็วเร็วเร็วพวกเรารีบมาเร็วพระราชาทำขนมตก <laughs> นี่นะ อันนั้นเป็นวิชาวิทยาธรแต่นี่เกิดจาก สมาธิ ใสๆที่ใจเกลี้ยง ได้ยินเสียงทิพย์นี่ไง สามเจโตปริยญาณ รู้จักกำหนดใจผู้อื่นคิดยังไง เขารู้สึกยังไง นี่นะรู้ใจไม่ใช่สันนิษฐานวิทยานะหรือเดาถูกไม่ใช่นะ นี่ รู้ความดำริของเขางั้น เช่นเหมือนที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้ชาวอุตรกุรุทวีป เขา นั่งเป็นกลุ่มในหัวเราะบ้าง ยิ้มแล้วก็ เอาดูเรื่องกัน แปลกเนาะนี่ไม่ใช่ว่าอยู่ในโลกเงียบนะ เพราะเขาก็พูดได้แต่รู้ ใจกัน คิดยังไงแล้วก็หัวเราะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อย่างเงี้ย สี่ปุเพนิวา สนุสยานคือระลึกชาติได้ คือรีวายเทปชีวิตได้ ดูปูมหลังของตัวเองได้ นี่เนาะ ว่าตอน ก่อนวันนี้เมื่อวานยังไงไล่เรื่อยไปเลย จนกระทั่งถึง ตอนอยู่ในครรภ์มารดา ที่ว่าแม่ไปเลี้ยงเรามาเนี่ย จริงหรือ จะเห็นเป็นภาพเลยความจริงไม่ใช่เลย ถ้าเห็นแล้วเนี่ย โอ้มารดาเนี่ยกลั่นเลือดในอก นี่นะ คืออาหารที่จะต้องเป็นพลังหล่อเลี้ยงท่านตามลำพังแต่ท่านแบ่งปันให้เรา นี่ ครึ่งทีเดียว ของชีวิตท่านแบ่งให้เนี่ยอย่างนั้นไม่เรียกว่าเลี้ยงหรือ แล้วก่อนมาเกิดเนี่ยมาจากไหนเนี่ยอาสาวไปเรื่อยๆอย่างนี้เขาเรียกว่าระลึกชาติได้ ระลึกถึงการที่เคยเวียนว่ายตายเกิดได้ ถ้าละเอียดมากก็รู้ทั้ง ชื่อนามสกุลอะไรต่างๆเหล่านี้ หรือตระกูลหรือโน่นนี่ นี่นะจ๊ะ เป็นต้น ห้าทิพจักขุคือตาทิพย์ นี่เฉพาะนักเรียนใหม่นะจ๊ะ นักเรียนเก่าก็นั่งหลับตาไปก็แล้วกัน <laughs> นี่เนาะ มองเห็น ในสิ่งที่ใครมองเห็นได้ยาก ทะลุไปได้ ทะลุข้างฝา ทะลุแผ่นดินทะลุนู่นทะลุนี่เรื่อย ไปถึงทะลุ สวรรค์เทวโลกอะไรนู่นเป็นต้นนี่นะจ๊ะ นี่จ้ะ สมาบัติ8นี่สำหรับนักเรียนใหม่ นักเรียนเก่าก็ฟังมันผ่านทบทวน สมาบัติ8ประกอบด้วยรูปฌาน4และอรูปฌาน4รูปฌาน4ได้แก่ปฐมฌานก็คือความนิ่งแน่งของใจเนี่ย ใจที่ไม่ฟุ้งแล้ว หยุดนิ่งสนิท นิ่งแน่น พอนิ่งแน่นก็ความสุขความบริสุทธิ์เกิด การเห็นเกิด เห็นฌาน เกิดนี่นะจ๊ะ ความเป็น นี่สมาบัติคือความเข้าไปเป็น ในฌานนั้นๆ เพื่อกลั่น กายใจ กลั่นธาตุในตัวให้สะอาดบริสุทธิ์ มีพลังมวลแห่งความบริสุทธิ์อัดแน่นกันไปเรื่อยๆ อย่างนี้ไง ปฐมฌานทุติยฌานก็ที่ชื่อก็แตกต่างตามความละเอียดหรือความนิ่งแน่น นี่นะ มวล โมเลกุลของธาตุ ดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศ ถูกกลั่นด้วยศาสตร์และอัดแน่นแน่นแน่น กระทั่งชัดใสสว่างแจ่ม มีความสุขความบริสุทธิ์นิ่งแน่น นี่ไปตามชั้นตติยฌานจตุตถฌานแล้วก็จะละเอียดไปเรื่อยๆอรูปฌานสี่ได้แก่อากาสานัญจายตนะฌานเอาฟังมันผ่านกันแล้วกัน อวิญญาณัญจายตนะฌาน อากิญจัญญายตนะฌาน เนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน ชื่อนี้ก็เรียกมาจากประสบการณ์ภายใน ที่ในสภาวะธรรมนั้น เป็นอย่างไร ใจมันละเอียดขนาดไหน ระดับอากาศก็เรียกอากาสานัญจายตนะฌานนี้เป็นต้นนี่นะจ๊ะก็จะไม่ลงรายละเอียด นี่ เนี่ย พระดาบสได้อย่างนี้ แล้วก็มีความสุขอยู่ในฌานสมาบัติที่พระองค์ได้เข้าถึง อยู่ตามลำพังสุขได้ด้วยตัวเองเลย แล้วก็ นี่จ้ะ ในการต่อมาก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นกับพระองค์ ซึ่งเมื่อวานนี้เราจบ ตอนช่วงนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
นักเรียนอนุบาลจำได้ป่ะจ๊ะ
จำได้ครับ
ว่าอย่าลืมว่าเราเป็นนักเรียนอนุบาลนะ
ครับ
ถ้าชั้นประถมมัธยมก็ต้องไปเรียนกันเอง วันนี้ก็เป็นตอนที่สอง
ครับ
ภายหลังจากที่พระโพธิสัตว์ พระบรมโพธิสัตว์ ซึ่งคือพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ ที่มาเสวยพระชาติเป็นสุเมธดาบส คือเกิดเป็นท่านสุเมธดาบสดังกล่าวเนี่ย ได้ออกบวชเป็นดาบสแล้วพระโพธิสัตว์ได้ออกบวชแล้วนี่นะ เป็นสุเมธดาบส ในการนั้นเองเนี่ยในยุคสมัยนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าทีปังกร พร้อมกับเหล่าพระอรหันต์ขีณาสพ ได้เสด็จมาที่เมืองรัมมนคร และเสด็จประทับอยู่ณสุทัศนวิหาร มาประทับที่วิหารนะ เมื่อชาวเมืองทราบข่าวต่างก็ดีอกดีใจ อย่าลืมว่าลักษณะมหาบุรุษของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหมือนกันทุกพระองค์ต่างแต่ขนาดพระวรากาย และกระทำที่พระองค์บรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณเหมือนกัน นี่นะจ๊ะ เป็นต้นนะ นอกนั้นก็แตกต่างตามกำลังบารมี เมื่อชาวเมืองทราบข่าวต่างก็ดีอกดีใจ ที่พระองค์พร้อมกับเหล่าพระอรหันต์ขีณาสพ ได้เสด็จเดินทางผ่านมาที่เมืองของพวกตน ที่เขาดีใจเพราะว่า จะได้ฟังธรรม ได้ปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้บำเพ็ญบุญ แต่เหตุนี้มหาชนในรามนครต่างก็ได้ถือเอาเครื่องไทยธรรม ไปเข้าเฝ้า และฟังธรรมจากพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมกับกราบทูลนิมนต์พระพุทธองค์ และเหล่าพระอรหันตสาวก อยู่เสวยภัตตาหารเช้าในวันรุ่งขึ้น นี่นะเราต้องศึกษา วัฒนธรรมชาวพุทธนี่นะ เขาทำกันอย่างไร นิมนต์เลย นิมนต์ฉัน เมื่อแสงอรุโณทัยวันใหม่ได้มาถึง มหาชนภายในรามนคร ต่างก็ช่วยกันเตรียมการถวายมหาทาน แด่พระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมกับเหล่าพระอรหันตสาวกกันอย่างเต็มที่เลย นี่เราก็มาศึกษาการ เตรียมการถวายมหาทานนะจ๊ะ อาคารบ้านเรือนภายในรามนคร รวมถึงถนนหนทางที่ใช้เป็นเส้นทางเสด็จผ่าน ได้ถูกประดับประดาตกแต่งอย่างสวยงาม พื้นที่ใดที่เคยเป็นหลุมเป็นบ่อ หรือมีพื้นที่ที่ไม่เสมอกัน ก็จะถูกปรับให้ราบเรียบเสมอกันอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน เพื่อที่จะเตรียมการต้อนรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับเหล่าพระอรหันตสาวก ให้ท่านเดินได้อย่างสะดวกสบาย ได้ราบรื่น นี่เนาะ ไอ้ใครจำได้บ้างจ๊ะว่าพระทีปังกร พุทธเจ้าเนี่ยท่านสร้างบารมีมา ได้นานแค่ไหน
สร้างบารมีมาในระดับวิริยาธิกะครับ
80 อสงไขยแสนมหากัปเหมือนกัน
ครับผมครับ
และในขณะนั้นเองนี่ ท่านสุเมธดาบสโพธิสัตว์ ได้เหาะ นี่นะจ๊ะ จากอาสรม อาสม ผ่านมาทางที่มหาชนกำลังเตรียมงานกันอยู่พอดี นี่ มันแปลกตรงที่มหาชนก็เฉยๆกับการเหาะของ พระดาบสถ้าเป็นเราเห็นเหาะไปสักคนนี่นะ ฮะ โอ้ นี่นะคอตั้งบ่าเลยนะ อยากดูทีเดียวนี่นะ แปลว่าเป็นแค่ปกติของยุคนั้นที่ถนัดบินได้ เนาะ ท่านสุเมธดาบสก็มองไปยังเบื้องล่าง นี่เหาะมา ดีมันก็นั่นคืออะไรนะ ไม่ต้องใช้ยานอวกาศ ประหยัดเยอะเลย ก็สมัยก่อนเขาไม่ นิยมวัตถุ เมื่อไม่แสวงหาทางด้านวัตถุ ก็จะหนักเน้นหนักไปการแสวงหาทางใจ ทางความละเอียด ศักยภาพของมนุษย์นี่ถ้าจะเน้นไปทางไหนมันก็จะทุ่มไปทางนั้น แต่ทางวัตถุก็ ไปอย่าง ก็มีเทคโนโลยีแบบวัตถุ แต่วัตถุมันก็เหนื่อยอ่ะ นี่นะอย่างที่เราเห็นเนี่ยแล้วก็จะมีปัญหาการขัดแย้งกันอยู่ตลอดเลย เพราะแสวงหาวัตถุเนี่ย ดูเหมือนได้รับความสะดวกสบายนะ มีรถมีรามีเครื่องมีเรือมีอะไรต่างๆ แต่ก็ต้องซ่อม ต้องมีคนคอยขับคอยเช็ดคอย ล้างคอยซ่อมคอย อะไรสารพัดหมดเลย ต้องมีสถานีต้องมีโน่นมีนี่ แต่ถ้าสมัยจิตนิยมเนี่ยนะสมัยที่นิยมทางจิตทางใจ นี่นะ จะทุ่มเทพลังงานกำลังบุญทุกอย่างมาทางนี้นี่นะ อันไหนสบายกว่ากัน สมมติหัวหน้าชั้นไปเหาะได้เงี้ยหรือนักเรียนในห้องเนี่ยพอ ถึงเวลามาโรงเรียนนะ แวบมาเลยโอ้ อะไรมันจะเกิดขึ้นประหยัดไหม ประหยัดสุดประโยชน์สูงเลยเอาแวบมาแล้ว พอถึงเวลา สวดมนต์เสร็จก็แวบกลับ นี่เนาะ แม้ทานข้าวก็ไม่ต้องล้างจาน มันแวบหายไปเลย มันดีนะ มันดีทีเดียวนี่เนาะ นี่ อุตรกุรุทวีปเขาไม่ต้องล้างจาน เอาตายเผลอมัน เอาเผลอแถมลูกดีนะ <laughs> นี่ <laughs> เหาะมาเห็นมหาชนกำลังเตรียมงานกันอยู่พอดี พระท่านสุเมธดาบสมองไปยังเบื้องล่างก็เห็นมหาชนเป็นจำนวนมาก ต่างมาช่วยกัน เตรียมสถานที่ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มเบิกบานอย่างที่ ไม่เคยปรากฏมาก่อน แปลว่าท่านสุเมธดาบสท่านเห็นเหาะมางี้เป็นปกติ และเห็นชาวเมืองก็ ปกติและชาวเมืองก็เห็นท่านก็เป็นปกติ แล้วก็ท่านก็ไม่เคยเห็นการยิ้มแย้มเบิกบานอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน คือพอเห็น พระดาบสเหาะมาก็ มาแล้ว แค่นั้นเอง นี่นะ แต่นี่เอ๊ะ ผู้ที่ชาวเมืองกำลังเห็นอยู่นั่นน่ะ ทำไมทำให้ชาวเมืองเนี่ย alert กว่าที่เห็นเราอีก เห็นใครหรือเตรียมงานเพื่อใครเนี่ย ความดำริก็มีอยู่ในใจของท่านสุเมธดาบส ในระดับที่ต้อง เหาะลง นี่เนาะ นี่ เพราะว่าในใจสงสัยแล้วก็อยากหายสงสัย เอ๊ะวันนี้จะต้องมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นอย่างแน่นอน นี่นะ เหาะลงเลย ลงจากอากาศเพื่อมาสอบถามกับมหาชน เอ๊ะมีอภิญญาน่าจะมองจึกเลยนะ หรือว่าปีติท่วมท้นหรือความสงสัย มันเกิดขึ้น หรือมันจะงงๆอยู่ยังไงก็ไม่ทราบของท่านนะเนาะ อยากให้หายสงสัย อาจจะเห็นแล้วแต่เพื่อให้หาย